Le pronom complément y.
Le pronom complément y ก็คือคำสรรพนาม y นะคะ y นั่นเองนะคะ หรือเราสามารถเรียกสั้นๆว่า
Le pronom y.
จะใช้แทนที่สถานที่นะคะ และจะมีคำบุพบทเหล่านี้นะคะ préposition à dans chez sous en นะคะ และจะตอบคำถาม où นะคะ2นะคะ ใช้แทนที่กรรมรองนะคะก็คือ coi นั่นเองนะคะ แต่ในที่จะใช้ตอบคำถาม quoi นั่นเองนะคะจำได้ไหมคะ ถ้าเราใช้ le pronom coi เพื่อตอบคำถาม qui นั่นเองนะคะ ดังนั้น ถ้าเราตอบคำถาม quoi เราจะใช้ pronom y นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างการแต่งประโยคกันค่ะ
Ils vont à la plage.
Ils vont à la plage. พวกเขาผู้ชายไปทะเลกันนะคะ À la plage เป็นสถานที่นะคะ ใช้ตอบคำถาม Ils vont où นะคะ Ils vont à la plage นั่นเองค่ะ
Oui, ils y vont.
Oui, ils y vont. ใช่พวกเขาผู้ชายไปทะเลกันนะคะ และ Le pronom y นะคะ จะอยู่ตรงกลางระหว่างประธานกับคำกริยานะคะ
Tu vas chez tes parents?
Tu vas chez tes parents? เธอไปบ้านของพ่อแม่ของเธอไหมนะคะ Chez tes parents นะคะ ก็จะเป็นสถานที่นะคะ ใช้ตอบคำถาม Tu vas où? Tu vas chez tes parents นั่นเองนะคะ
Oui, j'y vais.
Oui, j'y vais นะคะ พอเราใช้ pronom y แทนที่นะคะ je เราจะตัด e ออกนะคะ เพราะว่าสระติดกับสระนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็น oui, j'y vais นั่นเองนะคะ ใช่ฉันไปที่บ้านของพ่อแม่ฉันนะคะ และถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ
Elle va en Thaïlande?
Elle va en Thaïlande. เขาผู้หญิงนะคะ ไปเมืองไทยไหมนะคะ En Thaïlande นะคะ จะเป็นสถานที่นะคะ ใช้ตอบคำถาม Elle va où นะคะ Elle va en Thaïlande นะคะ
Non, elle n'y va pas.
Non, elle n'y va pas. ไม่เขาผู้หญิงไม่ไปที่เมืองไทยนะคะ Le pronom y นะคะจะอยู่ตรงกลางระหว่าง ne และคำกริยานะคะ และ ne เราจะตัด e ออกนะคะ เพราะว่าสระติดกับสระนะคะ ก็เลยเป็น n apostrophe นะคะ ก็เลยเป็น non elle n'y va pas นั่นเองค่ะ Le pronom y นะคะ แทนที่ coi นะคะ
Tu penses souvent à ta famille?
Tu penses souvent à ta famille? เธอคิดถึงครอบครัวของเธอบ่อยไหมนะคะ à ta famille นะคะ ก็จะเป็น coi นั่นเองนะคะ ใช้ตอบคำถาม Tu penses à quoi นะคะ Tu penses à ta famille นั่นเองนะคะ
Oui, j'y pense souvent.
Oui, j'y pense souvent. ใช่ ฉันคิดถึงครอบครัวของฉันบ่อยๆนะคะ Pronom y นะคะก็จะอยู่ติดกับประธานและก็อยู่ตรงกลางระหว่างคำกริยากับประธานนั่นเองนะคะ และ je นะคะเราจะตัด e ออกนะคะ เพราะว่าสระติดกับสระนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็น oui j'y pense souvent นั่นเองค่ะ
Il pense à son travail?
Il pense à son travail. เขาผู้ชายคิดเรื่องงานของเขาใช่ไหมนะคะ à son travail นะคะก็เป็น coi นั่นเองนะคะ Il pense à quoi? Il pense à son travail นะคะ
Oui, il y pense.
Oui, il y pense. ใช่เขาผู้ชายคิดเรื่องงานของเขานั่นเองนะคะ เราก็จะใช้ pronom y นะคะ แทน à son travail เข้าไปนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ
Tu fais attention à mon sac?
Tu fais attention à mon sac. เธอดูแลระมัดระวังกระเป๋าของฉันไหมนะคะ
Non, je n'y fais pas attention.
Non, je ne fais pas attention. ไม่ ฉันไม่ได้ดูแลระมัดระวังกระเป๋าของเธอนะคะ เราจะใช้ pronom y นะคะ pronom y จะอยู่ติดกับ ne และก็ติดกับกริยานั่นเองนะคะ วันนี้เราก็นำวิธีการใช้ Le pronom y นะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir.
Merci, au revoir.